จงหา integrate x กำลังรากที่ 3 ของ 1 บวก x กำลัง 2 dx นะคะ ข้อแรกเราจะให้ u จะเท่ากับ 1 บวก x กำลัง 2 จากนั้น du by dx จะเท่ากับ 2x จะเท่ากับ u ส่วน 2x จะเห็นได้ว่า x integrate x u กำลัง1ส่วน3 du ส่วน 2x x จะสามารถตัดกันได้ จะได้1ส่วน2 u กำลัง1ส่วน3จากนั้น integrate u จะได้เท่ากับ1ส่วน2 u กำลัง1ส่วน3บวก1จะได้เท่ากับ4ส่วน3ส่วน4ส่วน3บวก4กลับเศษเป็นส่วนนะจะได้1ส่วน2บวก3ส่วน4 u กำลัง4ส่วน3บวก4จะได้เท่ากับ3ส่วน8 u กำลัง4ส่วน3บวก4จากนั้นแทน u นะคะในสมการจะได้3ส่วน8 1บวก x กำลัง2กำลัง4ส่วน3บวก4สามารถทำเป็นรูทได้นะคะจะได้3ส่วน8รูท3วงเล็บ1บวก x กำลัง2ทั้งหมดกำลัง3กำลัง4บวก4นี่คือคำตอบของข้อ4ค่ะ